อืม อร่อยมาก ไม่เคยกินเลยว่ะตั้งแต่อยู่โพนพิสัยนี่เพิ่งรู้นะว่ามีตำอันนี้อยู่ ทุกคนมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าอร่อยมากเพราะอะไรรู้ป่ะทุกคนนี่ทีเด็ดของมัน พริกเผาค่ะทุกคน ทุกคนพริกเผาที่แบบไม่รู้ว่าใส่อะไรนะคะแต่ว่าแบบ อร่อยมากชมพูของเรา นี่ อืม อืมโคตรชาไทยอะชาไทยมันก็เคยชาไทยเลยนี่ค่ะทุกคนเชฟเค้กของเรา นี่ ไปเลยค่ะอืม เรื่องกินเรื่องใหญ่ขิงบอกเลย
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ KKhing Khing อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ขิงอยู่ที่โพนพิสัยค่ะทุกคนคือวันนี้มาอยู่ที่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายนะคะถ้าขึ้นชื่อว่าจังหวัดหนองคายก็ต้องเป็นเมืองบั้งไฟพญานาคกันใช่ไหมล่ะวันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุยกินที่อำเภอโพนพิสัยนะคะซึ่งไม่รู้ว่าจะไปกี่ร้านหรือว่าจะไปที่ไหนบ้างเพราะว่าไม่มีแผนเอ๊ะหรือว่ามีแผนก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนไปดูกันเลยนะคะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนไปกินอะไรกันค่ะทุกคน ก็คือก่อนที่จะไปกินอันอื่นก็คือเจอไอติมกินไอติมก่อนค่ะทุกคน
เน็ตไม่มีอ่ะ
นี่ค่ะสีม่วง
อุ๊ยอันลอดช่องหรือเปล่า
ลอดช่อง กะทิสดลอดช่อง เอาไหม
คนได้แล้วไอติมของเรานี่ไอกะทิลอดช่องนะทุกคนอ่ะอืม แบบบ้านๆเลย คืออร่อยมากแบบกะทิโคตรกะทิแบบกะทิที่กะทิจริงๆอ่ะทุกคน อืม อร่อยมากไม่รู้ว่าในกล้องเห็นหรือเปล่านะ แต่อร่อยจริงๆแบบหอมหอมความมะพร้าวแล้วก็มีกลิ่นมีรสช่องด้วยอืม อร่อยไปค่ะทุกคนไปตามล่าหาของกินที่โพนพิสัยกันเถอะค่ะไปค่ะ ทุกคนคะเรามากินก๋วยเตี๋ยวของนี่ก๋วยเตี๋ยวคุณยายสร้อยนะคะทุกทุกคนมันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แบบว่าอร่อยมากเพราะอะไรรู้ปะทุกคนนี่ทีเด็ดของมัน พริกเผาค่ะทุกคน ทุกคนพริกเผาที่แบบไม่รู้ว่าใส่อะไรนะคะแต่ว่าแบบ อร่อยมาก คืออร่อยจริงๆกินตั้งแต่แบบอยู่มัธยมตอนนี้ก็คือกลับมาก็ยังคงมากินอยู่นี่ดู ทีเด็ดอะไข่ยังไงก็อร่อยนะคะทุกคนใส่ไปเลยค่ะหนึ่งช้อน น้ำซุปของแกเป็น นัวนัวมากแค่ใส่พริกเผาเราว่ามันก็อร่อยแล้วนะแบบไม่ต้องปรุงอะไรมากมายกินกันเลยจ้าทุก อืม ที่เด็ดของร้านก๋วยเตี๋ยวแถวต่างจังหวัดนี่ค่ะกะปิแล้วก็คือต้องกินกับพวกพริกแล้วก็ผักนะคะทุกคนนี่ เป็นอะไรที่แบบว่าเด็ดมากนี่จะกินแบบนี้เลยนะ ข้าวจริงหนึ่งคำแล้วก็มีผักนิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยก๋วยเตี๋ยวค่ะ อืม คือดีมาก เด็ดค่ะ ทุกคนตอนนี้ก็คืออยู่ร้านที่สองงงมากว่ามาแบบงงเลยตอนนี้อยู่ร้านที่สองก็คือร้านส้มตำซาวบาทอยู่ที่ซอยสิบสามถนนพิสัยสรเดชร้านคุณป้าเขาย้ายมาตำที่นี่ชั่วคราวนะคะทุกคนแต่จริงๆอ่ะเขาจะมีที่บ้านเขาคือซอยสิบสามนะคะทุกคนเป็นส้มตำยี่สิบบาทนะคะไปกินกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างทุกคนอันนี้เป็นตำมาม่านะคะนี่ยี่สิบบาท ตำมาม่ายี่สิบบาทต่อไปเป็น ตำวุ้นเส้นทุกคน ตำวุ้นเส้นอันนี้เป็นตำ ที่ต้องมากินก็คือตำข้าวเปียกนะคะ ตำข้าวเปียก ข้าวเปียกก็คือแบบเส้นก๋วยจั๊บยวนมากินกันเลยจ้า ทุกคนมาชิมกันเลยว่ารสชาติเป็นจังใด ประเดิมที่ตำข้าวเปียก อืม อืมน้ำปลาร้าคือดี นัว อร่อยมาก ไม่เคยกินเลยว่ะตั้งแต่อยู่พลพิสัยนี่เพิ่งรู้นะว่ามีตำอันนี้อยู่ที่พลพิสัยค่ะ ตำซาวบาท อืม กินแคบหมูไปเลย ต่อไปเป็นตำมาม่านะคะ อืมเส้นดี รสชาติเป็นไงมาดูกัน อืม ชอบน้ำปลาร้ามากเลย นัว ทุกคนคะตำวุ้นเส้นนะคะ อืม ปลาร้าไม่คาวนะทุกคนถ้าใครที่ชอบอร่อยเลย นัวหวานหวานหอมหอม อืม อร่อยนะคะทุกคนต้องมาลองค่ะส้มตำซาบะที่โพนพิสัยของเรา คุยกันก่อน ทุกคนคะตอนนี้ก็คือจะมากินเครปเค้กที่ร้าน Make a Cake นะคะ สั่งชาเขียวไปหนึ่งแก้ว นี่ชาเขียวคือแบบเป็นชาเขียวมัทฉะก็คือสั่งแบบไม่ใส่น้ำตาลคือรสชาติดีมากค่ะทุกคนหอมๆของกลิ่นมัทฉะนะคะทุกคนแล้วก็จะกินเครปเค้กนี่ค่ะทุกคนเครปเค้กของเรา นี่ เข้ามาเลยค่ะอืม เรื่องกินเรื่องใหญ่ถึงบอกเลย แป้งเค้กบางเลยนะคะทุกคนแป้งของเครปเค้กนะคะทุกคนบางแล้วก็เนื้อของซอสสตรอเบอรี่ก็คือแบบเข้มข้นนะคะวิปครีมก็คือกำลังดีเลยค่ะทุกคน กลิ่นหวานเปรี้ยวความหอมของแบบสตรอเบอรี่คืออร่อยค่ะมีอะไรไม่อร่อยบ้างวะ <laughs> จบจากร้านนี้ไปแล้วก็จะไปต่ออีกร้านนะคะทุกคนไปกินกันเลยค่ะทุกคนวันนี้ก็คือท้องแตกตายนะคะ ทุกคนตอนนี้อยู่ที่ร้านคาเฟ่เค้กละมุนที่อำเภอโพนพิสัยเป็นอีกหนึ่งร้านที่แบบว่ากลับมาทุกครั้งก็คือต้องต้องมาที่นี่ทุกครั้งเออทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันแวะมากินกาแฟค่ะทุกคนเออชอบกาแฟที่นี่มากเลยนะเพราะว่าแบบ อร่อยมากนี่ค่ะทุกคนเราสั่งเป็นอเมริกาโน่ น้องอเมริกาโน่ของเราเช่นเคยนะคะทุกคนเพราะว่าเป็นคนที่ชอบกินกาแฟมากแล้วแบบอเมริกาโน่ที่นี่มีแบบเหมือนสามสามรสนะทุกคนแบบไม่ใช่สามรสดิเขาเรียกว่าสามเกรดหรอหรือว่าสามอะไรที่เขาเรียกกาแฟกันอะเออเราสั่งเป็นอาราบิก้าดอยชา มันเป็นแบบคั่วเข้มที่แบบว่าหอมมากแล้วก็รสชาติดีมันจะมีแบบสามเกรดที่เขามีให้เลือกนะคะทุกคนเป็นกาแฟที่แบบว่าเออดีเหมือนกันเป็นคนที่ชอบกาแฟเข้มๆนิดนึงแล้วก็แบบไม่ค่อยรสเปรี้ยวเท่าไหร่แต่แบบอันนี้คือตอบโจทย์เรามากนี่ก็คือมากินซ้ำอีกเหมือนเดิมนะคะทุกคน แล้วเราก็สั่งเป็นบิงซูชาไทยไปรอแป๊บหนึ่งนะคะทุกคนว่าเดี๋ยวเมนูมาแล้วเราก็จะถ่ายดูว่าน่ากินขนาดไหนนะคะทุกคน ทุกคนคะตอนนี้ก็คือบิงซูชาไทยมาถึงแล้วนี่ดูสิ ความฟูๆของน้องนะทุกคนชิมกันนะทุกคนแต่เราก็จะแบบนี่ราดซอสเปล่า ซอสชาไทยราดนมไปเลยจ้า มาชิมกันเลยนะคะทุกคน ความฟูของน้องเขา นี่ อืม ไม่เคยสั่งชานมไทยกินนะหืมโคตรชาไทยอะชาไทยมันก็เคยชาไทยนะ หืม คือแบบดีมากดูนี่ อืม มีไอศครีม อืม ไอศครีมกะทินะคะทุกคน อืมเข้ากันมากทุกคนนี่อร่อยมากนะคะ ทุกคนคะถ้าใครแวะมาที่โพนพิสัยก็อย่าลืมแวะมากินที่ร้านเค้กละมุนนะคะทุกคนเพราะว่ามีเมนูหลากหลายให้เราเลือกมากเลยค่ะทุกคนชอบกินแบบบิงซูอะไรอย่างเงี้ยคือมาได้เลยนะคะทุกคนมีกาแฟให้เลือกหลากหลายตอนนี้เราขอไปกินต่อก่อนนะคะนี่ อืมอร่อยมากทุกคนคะตอนนี้ก็คือไปตลอนกินมาคิดว่าเราอะอิ่มมากพอแล้วเราไม่สามารถที่จะเอาท้องไหนใส่ได้แล้วนะทุกคนก็คือในพลพิสัยก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนแต่จริงๆอะมันมีร้านคาเฟ่ร้านอาหารที่แบบเราไม่ได้ไปคือเยอะมากๆแต่ก็ได้มาแค่นี้ถือว่าโอเคแล้วด้วยเวลาที่เรามีจำกัดนะคะทุกคนยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนไว้เราจะมีอะไรอื่นๆอีกมาให้ดูก็คืออย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะทุกคนยังไงก็วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะทุกคนบาย